คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
เรื่องนี้โดยคุณครูชาติ
ครับ
เขาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแรกที่เขาส่งมานะคะเขาตั้งชื่อเรื่องว่าเจอดีที่โรงแรมประจำเขาส่งชื่อโรงแรมมาด้วยนะแต่เดี๋ยวหนูไปบอกพี่หลังไมค์
อืม ไม่ต้องระบุนะ เออเออเออ
<laughs> เราอาจจะเคยไปนอนก็ได้ <laughs> เชียงใหม่
จังหวัดทางภาคไหน อุ้ย ครับผม
ค่ะเรื่องนี้มีอยู่ว่าคือคุณครูอะค่ะทุกครั้งที่เขาไปพักที่เชียงใหม่เขาก็จะใช้บริการโรงแรมนี้เป็นโรงแรมประจำแหละ
อ่า อ่า
แต่เขาบอกว่าของครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ
อ่า
เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อ2 ปีก่อนนะคะวันนั้นเนี่ยเขาได้เดินทางไปเชียงใหม่กับภรรยาแล้วก็มีการจองห้องพักตามปกติ
อืม ครับ
พอไปถึงค่ะด้วยความที่เวลามันเย็นมากแล้วเนี่ยเข้าไปเจอ reception ลงทะเบียนตามปกติ
อืม
เขาได้เลขห้องเป็นเลข210นะ
ครับ
ห้องนี้อยู่ติดบันไดค่ะ
บัน
ลักษณะ
ไดทางขึ้นไม่ใช่บันไดหนีไฟฮะ
บันไดไม่รู้เขาบอกมาแค่นี้
อ่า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 
<laughs> ลักษณะของห้องเนี่ย ปกติเหมือนโรงแรมล้านนาทั่วไป
อ่า
แต่ที่แปลกกว่านั้นก็คือพอเข้าไปในห้องคืนแรกอะค่ะเหตุการณ์ในห้องปกติดีทุกอย่างนะ
ครับ
ยกเว้นตอนนอนอยู่ เขาบอกว่าตอนที่นอนอยู่เนี่ยมันมีเสียงเหมือนคนอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ
อืม
ทั้งที่ทั้งสองคนอยู่บนเตียงแล้วนะ แต่ด้วยความเพลียทั้งครูแล้วก็ทั้งภรรยาก็ไม่สนใจอะไรผล็อยหลับไป
อืม
พอตอนเช้าค่ะคุณครูก็ไปถามแฟนว่าได้ยินเปล่าเสียงเมื่อคืนน่ะเหมือนมีคนอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำนะ
ครับ
แฟนเขาก็บอกว่าได้ยินคนนั้นก็เป็นครู
อืม
คุณครูเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะเขากลัวว่าแฟนเขาจะกลัวค่ะ แล้ววันนั้นเนี่ยทั้งสองคนเขาก็ออกไปเที่ยวกัน จนพอตกเย็นกลับมาถึงโรงแรมเขาบอกว่าคืนนี้คืนที่สอง
อืม อืม
หนักเลย
ครับ
ด้วยความที่ว่าไปเที่ยวมามันเพลียมากเลยค่ะทั้งเหนื่อยทั้งเพลียเขาก็เลยหลับไปทันที แล้วพอสะดุ้งตื่นอีกทีคือกลางดึกค่ะ
อืม
คืนนั้นเนี่ยอยู่ๆเขาได้ยินเสียงคนอาบน้ำอีกแล้ว แล้วทีวีอยู่ๆมันก็เปิดเอง
ครับ
คุณครูเขาก็เลยลุกมาปิดค่ะพอลุกขึ้นมาปุ๊บ แฟนครูเขาก็ตื่นแล้วพูดว่า หลับเถอะพี่
อืม
อย่าไปกวนเขา
ครับ
ครูเขาก็เอะใจว่าพูดกับใครอ่ะแล้วพูดถึงใครอ่ะ
เออ เออ
แล้วเขาก็เลยลุกไปเปิดห้องน้ำดูว่าเสียงที่ได้ยินอ่ะมันคืออะไร
เออ
ปรากฏว่าห้องน้ำพื้นก็ไม่เปียก
ครับ
เขาก็เลยงงๆคิดว่าหูฝาดอีกแล้วมั้งเขาก็เลยกลับมานอนต่อค่ะ
อืม เออ
ผ่านไปจนเวลาน่าจะประมาณตี 1ถึงตี 3เนี่ยแหละ ทีนี้หนักเลย ครูสะดุ้งตื่นเพราะว่าเขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
อืม
เป็นเสียงของผู้ชายผู้หญิง แต่พอเขาลืมตาดูมันไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ครับ
เขาก็เลยคิดว่าคงเป็นข้างห้องเลยมั้งแต่ที่ตกใจก็คือพอจังหวะที่ครูเหลียวไปดูแฟนเสร็จอะค่ะ
อืม
หันไปมองแฟนนะเขาก็หันกลับมานอนต่อ
ครับ
จังหวะที่กำลังเคลิ้มๆได้ยินเสียงคนมากระซิบข้างๆหู
อืม
บอกว่าได้ยินเราไหม
อุ้ย
เท่านั้นแหละ
เออ
ครูรีบหันไปกอดแฟนเลยค่ะ
ครับ
ทีแรกเนี่ยครูคิดว่าแฟนหลับแต่ปรากฏว่าแฟนแกรีบดึงมือของแกไปไว้ที่หน้าอกแน่นเลยนะ
เออเออเออ
พร้อมกับบีบมือของแฟนครู
เออ
กลัวมากพอรู้ว่าแฟนได้ยินเหมือนกันเนี่ยครูก็เลยรีบลุกขึ้นมาสวดคาถาบางอย่างค่ะ
ครับ
คาถาเนี่ยคือต้องบอกว่าครูเขาอะสักยันต์ที่หลังไว้ด้วยเขาก็เลยสวดคาถาที่อยู่ตรงหลังเขาอะค่ะ
อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยครูก็เลยไปหยิบเหรียญบาทที่กระเป๋าแล้วพูดในใจว่า เรามาเที่ยวมาพักผ่อนนะ
อืม
ขอซื้อเตียงนี้นะ แล้วเสียงพูดคุยก็เงียบไป
อืม
พอเสียงเงียบปุ๊บครูก็ล้มตัวลงนอนค่ะ
ครับ
หลับตาแต่ขณะที่ยังไม่หลับ ก็มีเสียงคนเดินวนอยู่รอบเตียงอ่ะพี่
อืม
และเขย่าเตียงเหมือนแบบเดินแล้วขาชนเตียงปึ้งปึ้งอ่ะ แฟนครูรีบหันหน้ามาซบอกครูเลยค่ะแบบว่าเขากลัวมากๆซึ่งเสียงแบบนั้นเนี่ยดังอยู่แบบนั้นจนถึงเกือบตี
ครับ
4อ่ะ
อืม
แล้วทุกอย่างก็เงียบสนิทจนเผลอหลับไป
ครับ
พอรุ่งเช้าค่ะแฟนเขาไม่พูดอะไรรีบเก็บของแล้วบอกว่าลงมาทานอาหารเช้าเถอะ
อ่า
ครูก็ถามว่าเมื่อคืนน่ะเป็นอะไร แฟนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เออ เออ
แล้วหลังจากนั้นค่ะแฟนเขาก็เล่าว่าแกได้ยินเหมือนกัน แกไม่ได้นอนหรอกแล้วก็ได้ยินทุกเหตุการณ์เลยด้วยแต่แกไม่กล้าพูด
อืม
แล้วด้วยความมืดเนี่ยแกก็เลยเอาหูฟังอ่ะมาใส่หูเพื่อที่จะกลบเสียงทุกอย่างไง
ครับ
แต่เสียงอ่ะมันก็ยังทะลุเข้ามาถึงในหูฟังเลยค่ะ
อืม
พอเล่าเสร็จทานข้าวเสร็จครูเขาก็เลยไปแจ้งเช็คเอาท์แล้วคืนกุญแจ
ครับ
แต่ที่แปลกก็คือพนักงานคืนเงินของคืนที่สองให้
อ้าวทำไมอ่ะ
แล้วบอกว่าเมื่อคืนพี่ไม่ได้หลับใช่ไหม
เอ้า
มันเป็นแบบนี้ทุกวันพระแหละ
เออ
ห้องนี้ไม่รู้เป็นไรใครมาพักคืนที่สองถ้าตรงกับวันพระจะโดนทุกราย
เออ
ครูก็ถึงกับอึ้งไปเลยหลังจากนั้นครูก็ไม่กลับไปพักที่โรงแรมนี้อีกเลยค่ะ
เดี๋ยวนะมันมีโรงแรมมีพนักงานแบบนี้
อืม อืม
ด้วยหรือ
ค่ะ
ที่รู้ว่าอ๋อวันนี้มีแขกมาพักในห้องที่เคยมีปัญหาเฉพาะคืนวันพระ
อืม
แล้วพอแขกคนนั้นเช็คเอาท์เสร็จปุ๊บอ้าวเมื่อคืนพี่ไม่ได้นอนใช่ไหมเมื่อคืนวันพระนี่คืนเงินให้ เฮ้ยมันมีอย่างนั้นจริงๆเหรอ
มันมีแบบนั้น
มันมีแบบนั้นจริงๆใช่ไหม แต่ส่วนมากเขาจะไม่คืนคือ
ใช่ ทำเบอร์
อืมเออไม่บอกข้อมูลเราไม่มีค่ะไม่มีที่นี่ไม่เคยมีอะไร เออถูกไหมถูกไหมจะพูดอย่างนั้นอ่ะ
ขอเสียงแบบเมื่อกี้อีกแล้ว
ที่นี่ไม่เคยมีอะไรไม่เคยมีอะไรทั้งนั้นเลยค่ะฉันอยู่มาตั้งนานแล้ว แต่พอไปถาม ป้าแม่บ้าน
ร้านอาหารข้างบ้านข้างโรงแรม
อาหารตามสั่ง
อืม
วินมอเตอร์ไซค์ข้อมูลนี่พรั่งพรูโอ้เมื่อ3 วันก่อนนี่ยิงกันตายนี่วัน4 วันก่อนนี่ตายในห้องน้ำนี่ตายบานเลย
ค่ะ
เป็นซะอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับคือเรื่องนี้ก็ไม่รู้ใช่ไหม ว่าประวัติความเป็นมาของห้องนี้มันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้อย่างเดียวว่าวันพระใครมาพักห้องนี้เจอ
ใช่ค่ะ
แล้วเสียงที่กระซิบที่ได้ยินบอกว่าอย่าไปกวนเขาเลยพี่
อืม
คือไม่ใช่เสียงแฟนหรอก
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาคงคุยกันอ่ะ เขาคงคุยกันว่าเอ้ย
อืม
น่าจะเป็นการปรามฝ่ายชายว่าอย่าไปคุยแต่พอคุยกันไม่รู้เรื่องทะเลาะกันเลย
ขนลุก เดี๋ยวหนูจองให้โรงแรมนี้
ที่เดียวกันปะเนี่ย
<laughs>
ไม่เราไม่เคยพักฮะ
ไม่เคย
เพราะแบบฟังจากชื่อเป็นสไตล์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่สไตล์เราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะคือ
ของเราต้องโคโลเนียล
ของเราเนี่ยแต่โอ้โหหนักเลยเนี่ย
<laughs>
ลองละ
เออ
นะ
บันไดหนีไฟด้วยพี่บันได่
ที จังหวัดหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะ
นะครับไม่ได้เจออะไรนะ
ไม่เจอ
ก็นอนสบายดีแต่ด้วยบรรยากาศตอนกลางคืน
อืม ค่ะ
เท่านั้นเองที่มันรู้สึกแบบ โห
มันอยู่ในท้องที่ที่คนเขาพักผ่อนกันไงไม่ใช่ที่แบบเออเป็นเมืองแห่งสสีสันกลางคืน
เออ มืดตึบตึบ
เขาก็เลยหลับกันเร็ว
ตึกฝั่งตรงข้ามแบบมืดมืด
อืม
นะครับมืดมืดเลยมืดมืดใช้คำว่ามืดไปเลยอ่ะ
แต่นอนสบายจริงๆค่ะ
แต่นอนหลับสบายจริงๆนะฮะส่วนโรงแรมสไตล์แบบเนี้ยอย่างที่เรื่องเมื่อกี้ที่ส่งมาเนี่ยก็ไม่ใช่ วิถีทางของเรา เพราะ
หนูไม่ชอบหนูกลัว
เวลาเราจองเราก็จะไม่เอาอย่างนี้เพราะ
อืม
มันไม่มีอะไรหรอกบางทีมันสวยงามบางคนอาจจะชอบแต่มันอาจจะไม่ถูกจริตพวกเรา
ค่ะ
เราก็จะดูว่าอ๋อโอเคเฮ้ยให้มันดูแบบทันสมัยอยู่ใจกลางหน่อย
อืมเอาแบบสร้างสร้างหลังๆหน่อย
สบายใจ อะไรนะ
สร้างแบบใหม่ๆหน่อย
นะเพราะว่าหนึ่งคือมันใกล้ร้านของกงของกินอะไรพวกเนี้ย เรากินกันเยอะ
ค่ะ
เวลาไปไหนมาไหนอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
โรงแรม renovate ก็ไม่เอา
บางทีเราก็ไม่ได้เช็คหรอก เราก็ไม่ได้เช็คอะไรที่มันละเอียดอะไรขนาดนั้นหรอก
อืม
แต่ส่วนมากเราก็แคล้วคลาด ไม่ค่อยอะไรหรอกไว้อยู่ได้
แต่ไม่เจอก็ดีถ้าเจอก็ถือว่าเป็นกำไร
ไม่เอากำไรดิ ก็มาเอากำไรของคนเดียวสิที่ไม่เอาสิกำไรอ่ะ
หนูก็อยากจะมีกำไรตอนอยู่กันหลายๆคนไงพี่
ไม่เอาดีกว่าก็ โอ้โหแล้ว นอนกับตักกี้ด้วยนะ
อืม
ไม่รู้ใครจะร้องก่อนใครเลยเนี่ย
หนูไม่เป็นไรหนูหลับก่อน
แต่ฝั่งผมนี่สบายใจได้
พี่หลับก่อน
โอ้ถูกต้อง
ค่ะ
คือไอ้หลานผมนี่มันจะนอนดึกผมก็จะนอนถือโอกาสนอนก่อนมันก็จะโหลดการ์ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วมันก็ชอบส่ง message มาตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งนะบางทีก็ตีสองตั้งแต่สมัยที่แยกห้องนอนกันแล้วอะ
มันเป็นเด็กขี้สงสัย
ได้ยินเสียงไหม
<laughs> มันเป็นเด็กอยากรู้อยากเห็น
ได้ยินเสียงคนลากเก้าอี้ไหม เอ <laughs>
เออ <laughs> มันเป็นเด็กที่แบบมันได้ยินอะไรมันเป็นเด็กขี้สงสัยไงอยากรู้อยากเห็นว่าเฮ้ยทุกคนได้ยินเหมือนมันหรือเปล่า
อืม
แต่ผมไม่สนใจ
หนูปิดโทรศัพท์นี้
ว่าใช่ครับผมไม่จับโทรศัพท์ หรือถ้ามันเห็นผมหลับมันจะไม่ถามแต่ถ้าผมไม่หลับเนี่ย
ค่ะ
อาได้ยินไหม
แล้วมันถามพี่เหรอ
เออโธ
<laughs> มีห่น้าพี่หลับมันถึงไลน์มา
ไม่มีใครคุยกับมันเนี่ย
เออ
นะฮะ หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูก6ล้านรับ6ล้านทั้ง iOS และ Android